สวัสดีค่ะคนไทยทุกคน นี่พลอยนะคะจากนิวยอร์กซิตี้ เกลียดเกลียดตัวเอง เออ นั่นแหละ วันนี้จะมาเล่าเรื่องความแปลกของคนไทยที่นิวยอร์กให้ฟังเนาะ ก็จริงๆอะเรื่องแปลกของคนไทยที่เนี่ยมีเยอะมาก แต่ว่าวันนี้จะเล่าเรื่องกรุบๆเล็กๆพอ เพราะว่าถ้าเล่าเรื่องใหญ่ๆอะเดี๋ยวมันจะสนุกเกินไป เอาแค่ขำๆนิดๆพอเนาะ เรื่องมีอยู่ว่าปกติอะพลอยอะไม่ค่อยคบเอ่อเพื่อนคนไทยใช่ไหมพลอยจะส่วนมากจะคบกับเพื่อนต่างชาติ เพราะว่าด้วยความที่พลอยมาเรียนหนังสือพลอยอยู่ เอ็น วาย ยู พลอยก็จะมีแต่เพื่อนแบบต่างชาติเยอะมาก เออ นั่นแหละ แล้วก็ทีเนี้ยด้วยความที่อพาร์ตเมนต์พลอย อพาร์ตเมนต์ building พลอยอะมีคนไทยอยู่คนเดียวก็คือพลอย นอกเหนือจากนั้นก็คือแบบเป็นคนฝรั่ง เป็นคนจีนต่างๆ ที่มาเรียนที่มหาลัยที่ เอ็น วาย ยู เนาะ ก็นั่นแหละพลอยก็อยู่มาสักพักนึงแล้ว แล้วอยู่ดี neighbor ที่แบบนิสัยดีของพลอยอะก็มาบอก เฮ้ยพลอยเนี่ย มีคนใหม่ มีคนไทยย้ายเข้ามาอยู่ที่ตึกนี้แหละ จะแนะนำให้รู้จัก นางดูเป็นคนนิสัยดีมากเลย อยากให้เธอเป็นเพื่อนกันไว้ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณค่ะที่แนะนำ anyway ฉันก็แบบเออ เราก็ match up กันนะจ๊ะ แบบเออ มาเจอกัน เราก็ไปกินข้าวกันน้องก็ดูเป็นคนแบบแปลกๆนิดนึง แต่เราก็แบบเออไม่ได้คิดอะไรมาก ก็อาจจะแบบเป็นสไตล์ของเขาอะไรเงี้ย เราก็แบบโอเค fine ทีนี้ ความตลกก็คือ พอเรารู้จักกันมากขึ้น เราก็แบบไป visit ห้องนาง นางก็มา visit ห้องฉัน แล้วด้วยความที่นางอะเปิดทำเปิดร้านสปาอยู่ที่นิวยอร์ก <laughs> ไม่ได้พูดชื่อนี่ ใครก็ไม่รู้ นึกออกปะ คนไทยหลายคนก็เปิดสปา anyway นางเปิดสปาอยู่ที่นิวยอร์ก นางก็แบบเออชวนฉันไปนวด แต่ว่านางก็แบบให้ฉันมาเป็นโมเดลนวดให้แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบก็คือเริ่มเริ่มรู้จักกันมากขึ้น ก็แบบนึกออกปะ hang out บ้างบางคราว ทีนี้มันก็จะมีประเด็นที่แบบว่าพูดพูดคุยกันตอนที่พูดคุยอ่ะ มันจะมีเรื่องหนึ่งเว้ย คือนางอ่ะ หมานางอ่ะ ชื่อออสซี่ใช่ปะ แล้วหมาของฉันอ่ะ ชื่อเจแปนกับจีจี้พอรู้จักกันเยอะขึ้นน่ะ อยู่ดีๆนางเปลี่ยนชื่อหมาจากออสซี่มาเป็นจีจี้ ก็แบบ มึง หมาเขาไม่เปลี่ยนชื่อแม้ แล้วการที่แบบยูเปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อหมาเดียวกับฉันเหมือนแบบ เป็นอะไรอ่ะ แปลกคนอ่ะ เพราะว่าเหมือนลูกเราอย่างเงี้ย สมมุติเรามีลูก แล้วเพื่อนเราอ่ะตั้ง ตั้งใจตั้งเปลี่ยนชื่อลูกตัวเอง ให้เป็นชื่อลูกฉันอะไรเงี้ย แบบใช้ชื่อเดียวกัน ใช้ชื่อร่วมกัน ไม่ใช่ว่าชื่อมันร่วมกันไม่ได้ แต่มันไม่มีมารยาท นึกออกปะแล้วฉันอะเลี้ยงหมาฉันอะเป็นเหมือนลูก ฉันก็เรื่องแปลกเรื่องที่หนึ่งฉันก็แบบแล้วนางนางให้คำตอบฉันว่าอะไรรู้ปะนางบอกว่าอ๋อก็จริงๆแล้วก็จะเรียกแบบมีสองชื่อชื่อออสซี่กับชื่อจีจี้ก็แบบ ชื่อมันไม่ได้คล้ายกันเลย แล้ว <laughs> แล้วตอนที่พ่อแม่ฉันป๊ากับแม่มา visit นิวยอร์กตอนที่พลอยรับปริญญาใช่ปะ แล้วบังเอิญเจอนางที่ฟุตบาทเว้ย แบบเอ่อฟุตบาทแถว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 บ้านนี่แหละ แล้ว ฉันก็เลยทักอ๋อป๊านี่เออป๊าแม่นี่น้องคนไทย ที่อยู่ตึกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วป๊าก็แบบทำใจดีจะไปเล่นกับหมาเขาเว้ย แล้วแล้วนางก็บอกว่าเออจีจี้จีจี้เด็กคือ แล้วป๊าก็บอกโอ้ชื่อเดียวกันเลย กูนี่แบบหืมของขึ้น <laughs> คือคือแบบโมโหนิดนึงแหละที่แบบเออมึง กล้าเรียกชื่อหมาคนนั้นแต่ในไอ้นี่ นางเป็นคนแปลก อยู่แล้วนึกออกปะก็เลยแบบ what the fuck เรื่องของมึงเหอะ เรื่องที่สองก็คือ นางก็เล่าให้ฉันฟังว่าเมื่อก่อนอ่ะนางทำขนมขายนางทำแบบขนมวีแกนขายฉันก็บอกเอ้ยเพราะตอนแรกอ่ะก่อนที่จะทำก่อนที่พลอยจะทำร้านเล็บใช่ปะพลอยอ่ะแพนอยากจะเปิดร้านขนม เออเราก็คุยกันน้องก็บอกเออน้องก็เล่าฟังว่าเออตอนนั้นน่ะน้องอ่ะจะจะเปิดร้านตอนนั้นน้องทำขนมวีแกนขายอะไรเงี้ยฉันก็ถามว่าเออ ทำยังไงวะทำวีแกนยังไงวีแกนทำยากมากเลยนะให้อร่อยเพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมของแบบไข่นมเนย อันนี้คือในหัวพลอยคิดในหัวพลอยคือพลอยรู้มันยากใช่ป่ะพอพลอยก็ถามเขาว่าเอ้ยขนมวีแกนทำยังไงมันยากนะเว้ยที่จะทำให้มันอร่อยน้องก็บอกว่าอ๋อนี่ไงก็สูตรประมาณเนี้ยก็แบบใส่ ใส่ไข่ใส่เนยฉันก็เลยฮะ ขนมวีแกนวีแกนคือพวก วีแกนคือคนที่ ไม่ใช่มังสวิรัติมังสวิรัติยังกินไข่ได้ใช่ไหมแต่วีแกนคือ no no ไข่ no ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ แล้วทำไม you ไปหลอกผู้บริโภคแบบนั้นน่ะฉันก็เลยแบบโอ้อีเด็กนี่ ประหลาดคนใช่ไหมแบบ เปลี่ยนชื่อหมาไม่พอเป็นคนแบบไม่มีจริยธรรมในการทำธุรกิจอะนึกออกปะ แล้ว <laughs> ธุรกิจสปานางก็ so cringe นางอะห้องนางอะห้องนางใหญ่กว่าห้องพลอยห้องพลอยเป็นสตูดิโอแต่ตอนนี้พลอยอัปเกรดห้องพลอยแล้วนะห้องพลอยใหญ่มากกับตอนนี้ <laughs> ใหญ่มากไม่มากหรอกนี่แบบห้องนางเป็นห้องแบบ one bed ใช่ปะก็ห้องใหญ่ตรงห้อง living room อะนางก็จะเป็นแบบหน้าต่างเป็นตัว L หน้าต่าง floor to ceiling เป็นตัว L แล้วตอนนั้นที่พลอยที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านั้นว่าพลอยไปนวดห้องนางก็คือนางแบบ สอน train training พนักงานของนางใช่ป่ะแล้วให้พลอยเป็นโมเดล นางก็นวดพลอยแล้วตอนนั้นพลอยก็ถามว่าเออ นางบอกว่าเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้เลยผู้หญิงเหมือนกันแล้วนางคืออะไรเปิดม่านจ้า มึงจะให้กูโชว์นมให้ใครดูคะ นางบอกนางก็ทำออกบ่อย แล้วคือแบบตึกตรงข้ามอะเป็นตึกบริษัทนึกออกปะ เพราะบ้านพลอยอยู่ในเมือง ตกตึกตรงข้ามอะเป็นตึกบริษัทแล้วคือแบบ มึงคะตึกตรงข้ามอะผู้ชายทั้งนั้นเลยค่ะ คือ ไม่อายบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย คือ ตัวเองก็ไม่ได้มีนม <laughs> ไม่ถึง น้องก็ไม่ได้มีนมอะไรไม่รู้นั่นแหละฉันฉันก็ไม่อยากจะว่าอะไรหรอกนะแต่คือ อายเขาว่าลูก ไม่ทำแบบนี้นะคะ แปลกมาก อ๋อ แล้วก็จะบอกอีกเรื่องนึงอ่ะ พวกใน Instagram อ่ะ คนที่ลงภาพแบบสวยๆหรูๆอ่ะ รู้ไหมคะ จริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตเขาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ คือไม่ต้องไปอิจฉาว่าแบบเฮ้ย คนไทยที่มาอยู่ต่างประเทศอ่ะ ชีวิตดีจัง คนไทยที่อยู่ต่างประเทศรวยจัง ใช้ชีวิตสนุกสนานจัง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปอิจฉาเขานะคะ ความจริงไม่ใช่แบบนั้นกันเลยค่ะ คือคนที่ คนที่ คนที่มีจริงๆอ่ะ เขามี แต่ส่วนมากอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> จริงๆ ส่วนมากอ่ะไม่ใช่ พวกที่แบบ <laughs> ดูเหมือนแบบชีวิตกูสนุกสนานตลกเฮฮาเป็นคนตลก อู้ชีวิตนี่ร้องไห้ทุกวันเลยนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นใคร แต่ว่าก็ <laughs>